สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถไถน้อยครับรถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ เกรดดินครับปรับดินปรับดินรถดำน้อยครับ เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่า รถบ่แรงว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ทันใจว่าซั่นมาขับเบิ่งกันนะว่าซั่นมันแรงบ่ว่าซั่นก็เลยจัดให้เลยครับ มาลองเบิ่งให้เพิ่นครับ แรงบ่แรงก็เบิ่งเอาครับสับขาเต้นดองเลยครับ อัดใส่เต็มที่ครับเฮาขับเราต้องอัดให้มันเต็มที่ครับเฮ็ดคอยบ่ได้ครับ ตายก็มันตายไปเลยครับ ตายมันตายคาตีนไปเลยอย่าย้านเพครับย้านมันเพบ่ได้ครับ มาครับฝนตกรินจักหน่อยครับเดี๋ยวเรากำลังเก็บหน้าครับ เก็บมันดินเปียกมันก็สิเก็บยากแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่า ดินมันเปียกมันเป็นยังเป็นรอยล้อรถบ่คือดินแห้งครับดินแห้งมันสาดแล้วก็เรียบครับ นี่มันเป็นรอยล้อล้อรถเป็นร่องลงเลยครับมันเปียกแรง ไล่อัดเต็มใบมีดมาเลยครับ ไล่ยาวๆมาเลยครับ ความยาวประมาณจัก ร้อยเมตรแหล้วครับไล่ยาวอัดมาเลย กดก็บ่ได้ครับหญ้ามันหลายครับ เพิ่นลอกเอาแต่เพิ่นบ่ให้ลอกเลยครับเพิ่นว่า เอาผิวๆให้มันทั่วให้เอาแต่หญ้าเพิ่นว่า ดินบ่ต้องเอาไปหลายเพิ่นว่าเอาหญ้าหลายเพิ่นว่า ก็เลยเกรดสิยากแหน่ครับนี่ดีแหน่แต่ รถมันเป็นแปดเกียร์ครับมันถอยหลังเร็วได้ครับมันก็เลยเก็บงานง่ายบ่คือ รุ่นเก่าครับรุ่นเก่านี่สี่เกียร์ถอยหลังเก็บยากเก็บยากครับคันบ่เรียบดีดีนี่ก็ ยากครับ ก็เก็บไล่ๆไปก่อนครับ ไล่หน้ามันให้มัน เสมอครับเก็บไปนำครับลูดถอยมานำครับมันเลี้ยวไปนำขอบก็ไปไกลบ่ได้ครับสิอยากเป๋แหน่ครับขอบมันก็ได้ เป๋แรงครับ เดินหน้านี่บ่ปานใดครับถอยหลังนี่แฮ่งเป๋เลยล่ะครับ ต้องระวังระวังแหน่ครับเป๋ลงไปนี่สูงประมาณเมตรกว่านี่อาจสิคว่ำได้ครับต้องระวังแหน่ครับจักหน่อย อะไรมาแล้วครับอะไรมาสุดหน้าแล้วครับเดี๋ยวกำลังสิเก็บครับ บ่ทันใจครับซ่าโพดอัดสามไปเลยครับถอยสามมาเลยไหววะครับ ไหวคือเก่าครับไหว นี่ครับดินโฟงจ้วกจ้วกเลยครับ เรียบไว้คือกันครับเก็บสามนี่ คันสองนี่ก็ซ่าโพดครับดินสาดว่าไกลครับนี่เอามันสามเลยครับ ทันใจดี เดินหน้าเขาก็สองเบาๆมาครับอย่าไปไวครับมันเต้นครับ มันเต้นครับว่าคุณรถอีดีนี่บ่อยู่ครับ คันบ่กดหนักอีดีนี่เบาๆมา ไหลเดียวมาครับ เดียวมาแล้ว บัดถอยเขาก็ อัดสามมาเลยครับ อัดสามหลูดเรียบมาครับกะสิ เทิงไวเทิงเรียบง่ายครับ ถอยมาเก็บมุมนี่ก่อนครับ เดี๋ยวเขาก็เงี้ยงยาวเลยครับบาดนี้ เอาเลยครับเริ่มสามเลยครับทางเลยบาดครับนี่ครับยิ่งยาวเลยครับบาดนี้ นี่ เอาปาดนี่เลยครับนี่รูดจวดๆมาแต่ว่าก็บ่ค่อยอยากเรียบแล้วครับฝนตกดินมันเปียกครับ แต่ว่าก็ไข่ก็เก็บสองมาอยู่ครับ ไหลมาแนวนี้ไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆเร่งๆเบิ่งน้ำครับ
แดงแดง
โอ้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำเด้อครับ